ท่านประธานสภาที่เคารพ ผมวิทยา แก้วภราดัยนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรครวมไทยสร้างชาติ ผม นั่งฟังเพื่อนสมาชิกอภิปรายกันเรื่องการตั้งกองทุนรักษาป่าต้นน้ำแล้ว ก็มีความคิดที่ค่อนข้างเห็นด้วยครับ โดยเฉพาะเพื่อนสมาชิกที่อภิปรายถึงเรื่องความเดือดร้อนของเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงานนะครับ ท่านประธานเชื่อไหมครับว่า อีกไม่นานนะครับ เราจะขาดเจ้าที่ที่เชี่ยวชาญเรื่องป่าไม้อยู่ปฏิบัติงานอยู่ในป่าจริงๆผมเคยไปจังหวัดแพร่ครับ แล้วเห็นโรงเรียนป่าไม้จังหวัดแพร่ ที่จริงโรงเรียนป่าไม้จังหวัดแพร่ตั้งขึ้นครั้งแรกนี่เป็นการตั้งขึ้นในพื้นที่ของบริษัทฝรั่งที่ได้รับสัมปทานไม้ในจังหวัดแพร่ฝรั่งถอนออกไปก็ยกอาคารบ้านเรือนให้เป็นโรงเรียนป่าไม้จังหวัดแพร่ ถ้าพูดวันนี้นะครับเรื่องป่าไม้ณวันนี้กับเมื่อ 50-60 ปีที่แล้วนี่คนละบรรยากาศนะครับ ผมจำได้ผมเด็กๆเคยเรียนหนังสือ แล้วก็ยังท่องจำครับ สินค้าออกของประเทศไทย3เรื่องหลักครับ1ข้าว2ยางพารา3ไม้สัก และก็สีดีบุก ที่นี้ครับที่เป็นสินค้าออกของประเทศไทย เพราะไม้สักไม้นี่เป็นทรัพยากรธรรมชาติที่สมัยก่อนมีไว้เพื่อการให้สัมปทาน จังหวัดแพร่ก็ตั้งเป็นโรงเรียนป่าไม้แพร่ขึ้นครับ เพื่อฝึกผู้ที่มีความชำนาญการในกรมป่าไม้เอาเข้าไปฝึกรุ่นแรก หลังจากนั้นก็เริ่มรับเด็กที่จบมัธยมปลายเข้าไปเรียนต่อหลักสูตร2 ปี ใช้ชีวิตอยู่ในโรงเรียน1 ปี ใช้ชีวิตอยู่ที่ในป่า1 ปีเพื่อฝึกความพร้อมในการออกปฏิบัติหน้าที่ ป่าไม้รุ่นแรกๆตั้งแต่ปี99นะครับ2499มานี่ส่วนใหญ่ป่าไม้ออกไปก็ไปสำรวจป่าเพื่ออนุญาตสัมปทานให้กับเอกชน เรามีการปิดป่าครั้งแรก เมื่อปี 2531 กรณีเกิดอุทกภัยน้ำท่วมใหญ่ที่ภาคใต้จังหวัดนครศรีธรรมราช และก็มีไม้ซุงไหลลงมาประชาชนล้มตายไปเกือบ300 คนบ้านเรือนทั้งสองหมู่บ้านหายไปในพริบตา รัฐบาลยุคนั้นประกาศปิดป่าครับหยุดสัมปทานป่าไม้ทั้งหมด ตั้งแต่วันนั้นมาครับเราก็เริ่มคุยกันเรื่องป่าไม้ในเรื่องการบำรุงรักษา ในการเรื่องอนุรักษ์ป่าไม้ในเรื่องการปลูกป่าเพิ่มขึ้นมา แต่ท่านเชื่อไหมครับว่า วันนี้เราต้องการป้องกันป่าที่จะให้ไม่ถูกลุกลาน จากกลุ่มทุน ที่ยังจะแสวงหาประโยชน์จากการโค่นไม้ทำลายป่าซึ่งมีอยู่ทุกวันครับ เราใช้กำลังเจ้าที่แบบที่เพื่อนสมาชิกบอกนะครับว่าเจ้าที่หนึ่งคนในระดับปฏิบัติงานนะครับ เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานนี้เป็นลูกจ้างเหมานะครับ อัตราเงินเดือนตกเดือนละ 9,000 บาท มีหน้าที่ในการสำรวจต่อคนนะครับรับผิดชอบพื้นที่คำนวณป่าทั้งหมดของประเทศไทยแล้วอย่างเพื่อนสมาชิกว่า 5,000 ไร่ครับ ท่านทราบไหมครับว่าคนเหล่านี้ไม่ได้ผ่านโรงเรียนป่าไม้เลย โรงเรียนป่าไม้เราปิดไปตั้งแต่ปี 2536 ครับ เพราะผมบอกว่าจะเกิดวิกฤตวันข้างหน้าเราไม่มีเจ้าที่ป่าไม้ระดับปฏิบัติการเหลือในประเทศนี้ครับ เราจะมี นักวิชาการที่จบวนศาสตร์จบปริญญาตรี และก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องป่าไม้และเกินครึ่งครับ เป็นสุภาพสตรี อันนี้ผมไม่ได้ว่าสุภาพสตรีจะเก่งหรือไม่เก่งกว่าแต่เรียนท่านเก่งกว่าแน่ครับแต่ในการปฏิบัติการจริงๆ โรงเรียนป่าไม้แพร่เมื่อที่ก่อตั้งมา60กว่าปีที่แล้วที่ปิดไปเมื่อ30ปีที่แล้วใช้นักเรียนชายทั้งหมดและใช้ชีวิตฝึกอยู่ในป่าเพื่อเตรียมความพร้อม เพราะเมื่ออีกเหลือเวลาอีกสัก 4-5 ปีครับ นักเรียนป่าไม้แพร่รุ่นสุดท้ายเกษียณหมดครับ คราวนี้เราก็จะมีผู้ลูกจ้าง ซึ่งจะได้รับค่าจ้างเดือนละ 9,000 บาท ท่านออกป่าปีละ15 วัน อยู่ในป่าใช้ชีวิต 14-15 วันก็จะได้เงินช่วยเหลืออีก 2,000 บาท คนเหล่านี้ครับจะทำหน้าที่ดูแลป่าทั้งหมด ส่วนนักวิชาการซึ่งจะมีอยู่อุทยาน1คน2คนจบปริญญาตรีที่เป็นข้าราชการคน2คนก็เริ่มทยอยหมดผู้เชี่ยวชาญป่าไม้อย่างนักเรียนป่าไม้แพร่จริงๆผมต้องการพูดเรื่องนี้เพื่อผ่านไปยังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมครับ ช่วยกลับไปดูพื้นที่นะครับนั่นเพื่อนสมาชิกเราจากจังหวัดแพร่ เขาก็อยู่ตรงนี้ โรงเรียนป่าไม้แพร่ถูกทิ้งร้างมา30ปี กลายเป็นพื้นที่ทำพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์เรื่องโรงเรียนป่าไม้ไปแล้ว โรงเรียนป่าไม้มีแพร่มีพื้นที่ตัวเองภาคสนามที่ใช้ในการฝึกงานเตรียมพร้อมอยู่หลายพันไร่ผมเคยไปดูมาครับ เพราะถ้าความจำเป็นจริงๆครับผมคิดว่าวันนี้ เราสร้างนักเรียนนายร้อยอย่างเดียวไม่พอครับ โรงเรียนนายร้อยผลิตนักเรียนนายร้อยตายก็ปราบอาชญากรรมไม่ผลครับถ้าไม่มีนักเรียนนายสิบ กำลังรบกำลังราบจริงๆคือนักเรียนระดับนายสิบที่ถือเป็นกำลังหลักของตำรวจไทย ป่าไม้ก็เช่นเดียวกันครับ ถ้ากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติท่านรัฐมนตรีไม่ฝัดฝุ่นนะครับ ท่านเตรียมตัวนะครับว่าอีก5 ปีข้างหน้า จะไม่เหลือนักเรียนป่าไม้แพร่อยู่ในกระทรวงนี้แม้แต่คนเดียว มันไม่ใช่เรื่องยากครับ เรายุบโรงเรียนป่าไม้แพร่วันนั้นไปเพราะนโยบายคณะรัฐมนตรี บอกว่าทุกกรมที่มี หน่วยงานการผลิตการศึกษาการเล่าเรียนนี่ที่อยู่ประจำกรมเพื่อบรรจุในกรมตัวเองให้ยุติทั้งหมด แต่ถามว่ายุติไปหมดไหมครับท่านไม่มีครับยังไม่ได้ยุติหมด วิศวะชลประทานยังเปิดอยู่ครับ โรงเรียนไปรษณีย์ยังมีอยู่ครับ แล้วทำไมป่าไม้แพร่ซึ่งเพื่อนสมาชิกกำลังเรียกร้องการดูแลป่าอย่างครบถ้วนอย่างมีวิชาการและอย่างพิทักษ์รักษาป่าจริงๆ กระทรวงถึงไม่คิด น่าจะถึงเวลาครับในการที่จะทบทวนดูว่า กระทรวงธรรมชาติสิ่งแวดล้อมที่ดูแลกรมป่าไม้กรมอุทยานจะต้องไปปัดฝุ่นโรงเรียนป่าไม้ แล้วก็ยกโรงเรียนป่าไม้ขึ้นมาเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับบุคลากรในระดับล่างที่จะลุยรักษาป่าอย่างผู้มีวิชาการจริงๆ เราพูดกันเรื่องรักษาป่าแต่ถ้าเราไม่มีคนที่จะลงไปรักษาป่าจริงๆก็ลำบากครับท่านประธาน ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ และที่สำคัญถ้าใครจะศึกษาต่อรัฐบาลจะรับไปก็ตามช่วยไปคุยกับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมด้วยครับว่าคืนโรงเรียนป่าไม้ให้กับป่าไม้ด้วยครับขอบพระคุณครับ